างพอควรแหละ
อ่า
ดีไม่มาแล้วเอกัน
เมื่อ เมื่อกี้เราขุดไว้ให้เต็มที่แล้วไม่ต้องห่วง <laughs> จัดไว้ให้แล้วจัดไว้ให้แล้ว
แต่ว่าเออแล้วมาตะเอกันเมื่อคืนนี้นะ
โอ้โหเซ็งเลยไม่ใช่อะไรหรอก
เลยเซ็งเลยนะ
ส้วมก็ไม่มี
มากันโหสี่สิบสามสิบสี่สิบคันได้มั้งเนี่ย
เยอะเยอะมาเยอะ
ฟอร์ด โอ้โหไม่มีวี่แววว่าจะหมดเลย
โอ้โหแม่งยาวนี่นี่ต้อง Ford Explorer นี่นี่นำเข้านี่ของแท้อย่างนี้
โอ้ยคันนี้จะปิดท้ายมั้ง ต้องถามต้องถามก่อนว่าหมดยังอ๋อยังยังยัง
นี่ โอ้โหยัง นี่ต้อง Explorer อย่างเงี้ยเนี่ยผมโคตรชอบเลยพี่
อ่ะ ยาวไปครับยาวไป
คันแม่งใหญ่สะใจดี โอ้โหยาวอ่ะ ยาวจริงๆ
เสียวขึ้นเนินในที่ลงนั่นน่ะ โค้งด้วยอ่ะ
อืม
เอายังไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยแต่มันเป็นปูนแล้ว
ไม่ใช่ปูนดิเมื่อวานที่ลงมาน่ะขาลงอ่ะ
อ๋อ ไม่ไรถ้าผมอยู่หน้าพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่นจะได้ลาก
ถ้าดูแล้วลายไม่ไหวก็ลากกันดีกว่าเดี๋ยวถ้าถ้าแตก
ประกอบกันไว้อย่าไม่ไม่คุ้ม
อืมไม่คุ้ม
<coughs> เนี่ย
ยาวครับ
สมัยก่อนผมไปนะนี่มีแต่พวกอย่างนี้ทั้งนั้น ยางสามห้าขึ้นอย่างเงี้ย สมัยก่อนไปอ่ะ มีแต่งเพียบ เซลกี้
หมดยัง
หมดยังครับ
สามก่อน
หมดยังครับผม
หมดยังครับหมดยังครับ
ท้ายขบวนโอเคครับผมขอบคุณครับผม
หมดแล้วนะครับขอบคุณครับ